เมื่อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งสามารถรวมความดุดัน คล่องตัวและพลังสปอร์ตเอาไว้ในดีไซน์ขนาดกระทัดรัดได้อย่างลงตัว มันก็ไม่ได้เป็นแค่พาหนะอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเท่บนท้องถนน และวันนี้ 2026 Yamaha MT-15 สีเทาเข้มตัดน้ำเงินพร้อมจะพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมมันถึงดึงดูดสายตาทุกที่ที่มันปรากฏตัว ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review และถ้าคุณเพิ่งมาที่ช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดการรีวิวแบบจัดเต็มของเรา และตอนนี้เราไปดูกันเลยว่าทำไม MT-15 ปี 2026 ถึงเป็นตัวเลือกที่ยากจะมองข้าม สิ่งแรกที่สัมผัสได้ทันทีเมื่อมอง MT-15 คือความโดดเด่นบนถนน Yamaha พัฒนาการออกแบบ Street Fighter ให้เฉียบคมกว่าเดิม สีเทาเข้มตัดด้วยน้ำเงินช่วยสร้างบุคลิกที่ดุดันและพรีเมียม เส้นสายบนตัวรถคมขึ้นกว่าเดิมทั้งแฟริงด้านข้างและชิ้นงานรอบถังน้ำมันดูลงตัวมากขึ้น เฉดสีฟ้าที่แต่งบนตัวรถทำให้ภาพรวมดูเด่นชัดและมีเอกลักษณ์ทำให้ MT-15 ไม่ได้แค่พยายามดูดุแต่มันมีความดุดันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ไฟหน้าเลดทรงนักล่าของตระกูล MT ยังคงทำหน้าที่ได้ดีให้บุคลิกที่ดุดันราวกับกำลังจ้องมองถนนอยู่ตลอดเวลา เมื่อเดินรอบตัวรถคุณจะสัมผัสได้ถึง DNA ความพรีเมียมแบบ Yamaha โครงสร้าง Delta Box ยังคงเป็นหัวใจหลักในการให้ความมั่นคงและการควบคุมที่ยอดเยี่ยม ซึ่งมักพบในรถที่ราคาสูงกว่าปี 2026 Yamaha ปรับสมดุลการทรงตัวในช่วงความเร็วต่ำและกลางให้ดีขึ้น เพื่อให้ผู้ขี่ควบคุมรถในเมืองและเข้ามุมแคบได้อย่างมั่นใจ ช่วงหน้าแบบหัวกลับสีทองยังคงเป็นจุดเด่นที่เสริมทั้งภาพลักษณ์และการควบคุม ความมั่นคงตอนใช้ความเร็วสูงดีขึ้นอย่างชัดเจน และการดูดซับแรงสั่นสะเทือนก็นุ่มนวลกว่าเดิม มาถึงเรื่องสมรรถนะซึ่งเป็นจุดที่ MT-15 ทำได้ดีมาตลอดเครื่องยนต์ 155 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบวาล์วแปรผันยังคงให้กำลังแบบดุดันและต่อเนื่อง แต่ Yamaha ปรับจูนใหม่ให้การเร่งจากกรอบต่ำลื่นไหลกว่าเดิม คันเร่งตอบสนองไวและแม่นยำมากเมื่อบิดคันเร่งรถตอบสนองทันทีและให้ฟีลลิ่งที่สนุก และเกียร์ก็เข้าได้ลื่นและแม่นอย่างที่คาดหวังจาก Yamaha แม้จะเป็นโมเดลอัปเดตแต่คาแรคเตอร์ความแรงสนุกแบบ MT ก็ยังอยู่ครบถ้วน ความเบาและความคล่องตัวเป็นอีกจุดเด่นสำคัญ MT-15 ให้น้ำหนักและท่านั่งที่เหมาะกับทั้งผู้ขี่ใหม่และผู้ขี่ที่มีประสบการณ์ แฮนด์บาร์ที่กว้างช่วยให้ควบคุมง่ายขึ้น ท่านั่งแบบสปอร์ตยกสูงทำให้ขี่สบายแต่ยังคงความดุดัน ด้านเบาะออกแบบใหม่ให้กระชับขึ้น ช่วยให้ผู้ขี่ควบคุมรถได้มั่นคงในจังหวะเร็ว ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือซอกแซกตามถนนแคบ MT-15 ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติและสนุกทุกครั้งที่บิดคันเร่ง ระบบเบรกดุดันและมั่นใจดิสเบรกหน้าหลังพร้อม ABS ให้ระยะหยุดสั้นและมั่นคงช่วงหลังปี 2026 ปรับใหม่ให้ซับแรงกระแทกดีขึ้น รองรับทั้งถนนเรียบและถนนขรุขระทำให้การขี่ในชีวิตประจำวันสบายขึ้นมาก แม้บนถนนที่ไม่เรียบเท่าไหร่ MT-15 ก็ยังคงให้การควบคุมที่ดี หน้าจอดิจิทัลได้รับการปรับให้สว่างและคมชัดกว่าเดิม มองได้ง่ายแม้กลางแดดจ้าฟังก์ชันเชื่อมต่อผ่านบลูทูธยังมีให้ครบรับการแจ้งเตือนดูข้อมูลรถและรายละเอียดการขี่เพิ่มความสะดวกโดยไม่ซับซ้อนจนเกินไป ทุกองค์ประกอบของ MT-15 ถูกออกแบบด้วยจุดประสงค์ชัดเจน Yamaha รู้ดีว่าผู้ขี่ต้องการรถแบบไหน รถที่ใช้งานได้ทุกวันแต่ยังให้ความสนุกและความเร้าใจได้ในทุกครั้งที่บิดคันเร่ง คุณภาพงานประกอบยังคงทำได้ยอดเยี่ยม สีสันคมชัดและภาพรวมของรถให้ความรู้สึกพรีเมียมเกินคลาส การขี่ MT-15 ปี 2026 ไม่ได้เป็นแค่การเดินทางแต่เป็นการสนุกไปกับทุกช่วงเวลา เสียงเครื่องนุ่มแต่มีเอกลักษณ์ การตอบสนองฉับไวและความคล่องตัวทำให้ทุกทริปกลายเป็นช่วงเวลาที่เพลิดเพลิน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษาคนทำงาน หรือผู้ที่ชอบรถสไตล์ดุดัน MT-15 ก็พร้อมตอบโจทย์ได้ทุกรูปแบบ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ดีไซน์โดดเด่น แรงพอตัวควบคุมง่าย และให้ฟีลลิ่งการขี่แบบสตรีทไฟเตอร์แท้ๆ 2026 Yamaha MT-15 สีเทาน้ำเงิน คันนี้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน ทั้งสมรรถนะการออกแบบและความสนุกในการขี่รวมกันอย่างลงตัว ถ้าคุณชอบการรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกด Subscribe ให้กับช่อง WA Auto Review แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า